Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, night, night, diamonds tonight. Heads up, you hear a sound, turn around and look up. Total shock fills your body. Oh no, it's you again. I can never forget those eyes, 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 eyes. 'Cause baby tonight, the creeper's
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft แบบธรรมดา ขั้นแรกเข้าไปที่ www.minecraft.net เนอะเข้า minecraft.net แล้วเนอะแล้วก็มาคลิกดาวน์โหลด จึกคลิกอันนี้ แล้วก็รอให้มันโหลดครับ ส่วนระหว่างรอเราก็มาสร้างโฟลเดอร์รอนะครับ
ระหว่างรอเราก็เป็นคนขี้โม่รอนะครับ
สร้างโฟลเดอร์ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ minecraft ไม่ใช่ minecraft Minecraft นะครับ แล้วเราก็ ย่อจอมันลงมา แล้วก็ดึงที่เราโหลดเอาไว้มาใส่ตรงนี้นะครับผม แค่มีเราสร้างคนสร้างคน พอใส่เสร็จแล้ว เราก็เข้าโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ Minecraft Server นะ คลิกไป
กินแล้วตักเขาอยู่ถังมาขันหนึ่งเด้อ
มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอ
ขันเดียว
แล้วก็ stop นะครับ stop ไป แล้วก็รอให้มันออก
เอาเจ็ดขาดครับ
โอ้ย โอ้ยแหลก
แม่
เรียบร้อยครับ แล้วก็ stop แล้วนะ เราก็มาเปลี่ยนตรงเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็นี่ใส่ IP ใส่ IP ฮามาชิ.125.9.34ใช่หรือเปล่าวะแล้วก็เปลี่ยนอะไรหมดให้เป็น false นะครับ FALSE ถ้าใครจะเปลี่ยนพี่เรามาตีกันในเซิร์ฟได้ไหมไม่ครับ กูไม่ครับ
ยน ยน
อ่ะ แล้วก็เสร็จ เออเมียนเดียงเมียนเดียงนี่หรอก นะครับแล้วเราก็มาเปิดเซิร์ฟ เราเห็นได้ว่า plugin ไม่มีนะครับคำว่า plugin จะไม่มีโฟลเดอร์ plugin ไม่มี ไม่ใช่ IP ฮามาชิกูหรือเปล่าวะ กูกำลังงงนะครับผม
เขาขึ้นดังวะ
25เว้ยไม่ใช่นะครับ ใส่ IP ฮามาชิของคุณไป25.34.90.228 จุกกู จุกกู ออกเบยออกเบย ออกแม่งเบยครับแล้วก็มา run เซิร์ฟ เราก็เข้ามาครับ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้ามันยอดมาก โชบิโช คุณไมค์ครับ มือ เรียบร้อยครับ เฮ้ยเจ้า
โอ้ นี่ อ๋อ
แล้วเรามาพักคลิปแป๊บหนึ่งนะครับโอ้ย มาต่อ เข้าเซิร์ฟเวอร์ เข้า single player ไม่ได้มันต้องเข้า multiplayer นี่ เราก็เปิดสำเร็จถ้าขึ้นแบบนี้ถ้าเราใส่ IP เดี๋ยวเรา จะลบให้ดู ก็เข้าแอปเซิร์ฟ แล้วก็ พิมพ์ IP .34.90.228 นะครับแล้วก็กด done ไป มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกจอยเซิร์ฟไป เสียงรำคาญนะ แล้วเราก็จะเข้าเซิร์ฟเวอร์แบบธรรมดาได้ นะครับผมมา ก็ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ Goodbye.